อีกไม่กี่เดือนเราก็จะจบปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้วนะครับ และช่วงเข้าใกล้สิ้นปีแบบนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเริ่มที่จะคิดทบทวนกันแล้วว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาของเราคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหน และเริ่มที่จะวางแผนสำหรับปี สองพันยี่สิบหก กันแล้วใช่ไหมครับ แล้วอยากรู้กันไหมครับว่าเราจะเริ่มปี สองพันยี่สิบหก ยังไงให้แตกต่างจากปีนี้ เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรให้สำเร็จมากขึ้น และเข้าใกล้เป้าหมายของเราได้มากกว่าเดิม ผมเองก็มีคำถามเดียวกันกับทุกคนเลยครับทำให้ผมจำเป็นจะต้องออกไปหาคำตอบด้วยตัวของผมเองก่อน
วันนี้ผมอยู่ที่บริษัท Mission to the Moon Media เพราะผมมีนัดทำเวิร์กช็อป และคำตอบอยู่ในมือของผมแล้วครับ กับสมุด Mission to the Moon Planner สองพันยี่สิบหก หรือ Innergy Planner ไอเทมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณยังไม่เคยเริ่มเขียน planner มาก่อน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เขียนอยู่แล้ว อันนี้ก็ดีครับ No one ask ก่อนที่เราจะไปดูกันที่ฟีเจอร์ของสมุด planner เล่มนี้เนี่ย ผมอยากจะขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวจากการที่ผมได้เขียนสมุด planner มาแล้ว สอง ปีด้วยกัน ก็คือผมเขียนตั้งแต่เล่มปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในมือของผมนี้ และ ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ สาม ของผมครับที่ผมจะเขียน planner จากการที่ผมเขียน planner มาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า planner เนี่ยช่วยให้ชีวิตของผมดีขึ้นมากในหลาย ๆ ด้าน และที่สำคัญเลยก็คือมันยังช่วยให้ผมสามารถฝ่าฟันกับเรื่องราวในแต่ละวันได้ดีกว่าเดิมเมื่อเทียบกับการไม่เขียน planner ทำให้ผมขอยกให้สมุด planner เนี่ยถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยนะ ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ทุกคนลองคิดดูสิครับ ถ้าให้เอาเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือก็คือราคาของสมุด planner เล่มหนึ่งไปแลกกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปตลอดทั้งปี คุณจะไม่เอาหรอครับ ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณมีความคิดที่อยากจะเริ่มปี สองพันยี่สิบหก ของคุณยังไง ให้ดีในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การเขียน planner สักเล่มก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยล่ะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่าการเขียนสมุด planner เนี่ยมันดียังไง ยังไงผมอยากจะขอยกเป็นเหตุผล สาม ข้อมาให้กับทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ มันช่วยให้เราสามารถทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ขึ้นชื่อว่า planner เนี่ยหน้าที่หลักของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือมันใช้สำหรับการวางแผน แล้วการที่คุณเขียนเป้าหมายหรือวางแผนลงบนสมุด planner เนี่ย คุณก็มีแนวโน้มที่จะทำสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ เพราะมันก็มีงานวิจัยที่เปรียบเทียบระหว่างคนที่เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ กับคนที่แค่คิดขึ้นมาเฉยๆ ผลสำรวจก็คือคนที่เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ มีแนวโน้มที่จะทำสำเร็จมากกว่าคนที่แค่คิดเป้าหมายขึ้นมาเฉยๆหลายเท่าแล้วครับ เพราะสมุด planner เนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายที่เล็กลงได้ ส่งผลให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเก็บความสำเร็จระหว่างทางได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือก็คือการเปลี่ยนจากเป้าหมายรายปี สู่เป้าหมายรายเดือนเป็นเป้าหมายรายวันอะไรทำนองนี้ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จมากยิ่งขึ้น อยากที่จะก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าเดิม การเขียน planner ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับก็คือการเขียน planner เนี่ยสามารถใช้ในการจัดการกับอารมณ์ลดความเครียดและช่วยจัดระเบียบทางความคิดได้ครับ เพราะในสมุด planner เนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้เราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า free writing หรือการทำ brain dump ได้ครับหรือก็คือการเขียนสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในหัวออกมาลงบนหน้ากระดาษ เพราะบางทีการที่เราคิดแค่อยู่ในหัวเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่หรือสิ่งที่เรากำลังเครียดอยู่เนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วเราเครียดจริงๆหรือเปล่า หรือสมองมันแค่คิดไปเอง และผมมองว่าการเขียนอ่ะคือพลังพิเศษของมนุษย์อย่างหนึ่งในยุคนี้เลยนะ เพราะการเขียนเนี่ยมันช่วยจัดระเบียบทางความคิด และที่สำคัญก็คือมันยังช่วยในเรื่องของการตกตะกอนทางความคิด หรือการทำ self reflection ได้คล้ายกับการส่องกระจกมองตัวเองนะครับก็ยิ่งเสริมให้การพัฒนาตัวเองของเราทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับและเหตุผลข้อที่สามครับก็คือสมุด planner สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บหรือว่าจดบันทึกเรื่องราวดีๆได้นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือว่าสมุด planner เนี่ยมันสามารถใช้วางแผน จดบันทึกความคิด จดบันทึกเรื่องราวดีๆ แล้วยิ่งถ้าเราสามารถติดรูปภาพหรือว่าติดสติกเกอร์อะไรได้ด้วยเนี่ยพอมองย้อนกลับมาครับมันจะเป็นอะไรที่โคตรมีความหมายเลยส่วน planner พอเราเขียนจบเล่มแล้ว มันจะไม่ใช่แค่สมุด planner นะครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า memories หรือก็คือพื้นที่ที่เราได้จดบันทึกเรื่องราวดีๆ เก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาอ่านครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจสูงมาก แล้วพอเราอ่านๆเราก็จะแบบโห นี่เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สรุปจากทั้ง สาม ข้อแล้วคือว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะทำอะไรให้สำเร็จมากยิ่งขึ้น อยากที่จะก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าเดิม อยากที่จะลดความเครียดจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีกว่าเดิม และอยากที่จะเก็บบันทึกเรื่องราวดีๆในแต่ละปีไว้ การเขียน planner ก็จะสามารถตอบโจทย์ทั้ง สาม ข้อนี้ได้ครับ โอเค ทีนี้ทุกคนก็รู้เหตุผลที่อยากจะเขียน planner กันแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟีเจอร์ของสมุด Innergy Planner เล่มนี้กันเลยครับผม ไป ลุย
เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกครับกับหน้า Calendar ปี สองพันยี่สิบหก หน้านี้คือเป็นหน้าที่รวมปฏิทินของทุกเดือนประจำปี สองพันยี่สิบหก เอาไว้ในหน้าเดียว ซึ่งก็จะมีให้เห็นทั้งวันหยุดและวันทำงาน เปรียบเสมือนกับว่าเรามีแผนที่ชีวิตทั้งปีวางอยู่ตรงหน้า ก็จะช่วยให้เราสามารถวางแผนและจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้นครับ หน้าถัดไปจาก Calendar ปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็คือหน้า Before we begin หน้านี้จะเป็นการเขียน Reflect หรือรีวิวปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาของเราก่อนที่เราจะเริ่มปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็จะมีคำถามง่ายๆที่ช่วยให้เรามองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่เรามีความสุข สิ่งที่ได้เรียนรู้ และสิ่งที่เยียวยาจิตใจของเรา ก่อนที่เราจะตั้งความหวังและเป้าหมายสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ต่อไปครับ หน้าถัดไปจะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ประจำปีนี้นะครับก็คือหน้า Inner Chart หรือก็คือหน้าตารางหลายๆช่องแบบนี้ โดยข้อดีของมันก็คือมันช่วยจัดระเบียบความคิดและเป้าหมายให้อยู่ในหน้าเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้หาจุดเชื่อมโยง และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ โดยเป้าหมายใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลาง และพวกรายละเอียดย่อยๆก็อยู่รอบๆทำให้เราสามารถมองเห็นตัวเราได้อย่างรอบด้าน จากทั้งภายในสู่ภายนอก ก็จะช่วยให้เราสามารถเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราอยากจะทำได้ครบถ้วนเองครับ ถัดไปกันเลยก็คือหน้า Vision Board โดยหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราจะมาวาดฝัน ติดภาพ หรือเขียนข้อความที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจสำหรับทุกมิติของชีวิต ทั้งเรื่องงาน การเติบโต การเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพกายและใจ เพราะเวลาที่เราดำเนินชีวิตไปจนถึงช่วงหนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก เราอาจจะรู้สึกหลงทางหรือสับสนกับชีวิตได้ครับ Vision Board ก็จะเป็นเครื่องมือที่คอยย้ำเตือนถึงเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ได้ครับ หน้าต่อไปจะเป็นในส่วนของหน้า Yearly Plan หรือก็คือหน้าที่เราจะมาเขียนเป้าหมายรายปี ที่ช่วยกำหนดทิศทางหลักของปี สองพันยี่สิบหก ว่าปีนี้เราอยากจะโฟกัสเรื่องอะไร ทั้งเรื่องงาน สุขภาพ การเงิน หรือด้านอื่นของชีวิต ก็เอามาเขียนกันตรงนี้เลยครับ ว่าเราอยากจะทำอะไรในปี สองพันยี่สิบหก บ้าง ถัดไปจากหน้า Yearly Plan นะครับก็คือ Quarterly Goals นั่นเองครับ โดยหน้านี้เนี่ยจะเป็นการวางแผนราย สาม เดือน หรือรายไตรมาสนะครับ เพราะในบางช่วงของปีเราก็อาจจะเจอกับช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือลืมเป้าหมายได้ครับ แต่พอเราแบ่งหรือซอยเป้าหมายย่อยๆออกมา เราก็จะมีกำลังใจที่จะทำมากขึ้น เพราะเป้าหมายรายปีมันก็อาจจะดูใหญ่และดูเป็นไปได้ยาก แต่พอเราเห็นเป็นก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้แบบนี้ เราก็จะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงตลอดทั้งปีนั่นเองครับ ถัดไปจะเป็นหน้า monthly calendar นะครับ หรือก็คือหน้าปฏิทินรายเดือน ที่เราจะสามารถเขียนวันสำคัญลงไปได้ เพราะในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่เราต้องจัดการ พอเราเอามาเขียนลงปฏิทินแบบนี้ เราก็จะรู้ว่าแต่ละเดือนเราควรจะโฟกัสกับอะไรบ้าง ที่สำคัญคือปีนี้เขาเพิ่ม self care checklist กับ habit tracker มาให้ด้วย ก็ยิ่งเสริมให้เรากลับมาใส่ใจกับตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจได้มากขึ้นด้วยครับ หน้าถัดไปกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่เช่นกัน อย่าง monthly meal plan ด้วยความที่สมุด planner ปีนี้เขาเน้นในเรื่องของ wellness หรือสุขภาพทำให้ปีนี้เขาใส่หน้าสำหรับการวางแผน meal plan หรืออาหารในแต่ละมื้อได้ ทั้งเช้า เที่ยง แล้วก็เย็น เพื่อที่เราจะได้ดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีขึ้นได้นั่นเองครับ ต่อไปก็คือหน้า daily task หรือก็คือหน้าที่เราจะมาเขียน to do list ว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้าง ซึ่งก็จะมีพื้นที่เล็กๆเอาไว้สำหรับการจดบันทึก หรือใช้เขียนถึง สาม สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในวันนั้นก็ได้ครับ ผมขอบอกเลยว่าฟีเจอร์นี้คือโคตรมีประโยชน์ เพราะมันทำให้เราตื่นมาแล้วรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรให้เสร็จบ้างในวันนั้น ก็ยิ่งช่วยให้เราสามารถทำอะไรให้สำเร็จเพิ่มขึ้นได้มากๆครับ ทีนี้ถัดไปพอเราเขียนจนจบเดือนปุ๊บ ก็ถึงเวลาของการทำ self reflection ในหน้า monthly review แล้วครับ โดยหน้านี้จะเป็นการเขียนรีวิวและประเมินว่าเดือนที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรดีๆก็เก็บไว้ เรื่องแย่ๆก็เอามาเป็นบทเรียน เหมือนการส่องกระจกมองตัวเองว่าเราเติบโตไปแค่ไหนแล้วในแต่ละเดือนนั่นเองครับ ถัดไปที่ส่วนท้ายของสมุด planner กันบ้างครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ review your vision board เป็นหน้าที่เราจะมาย้อนดูว่า vision board ที่เราทำไว้ในช่วงต้นปีเนี่ยพอผ่านมาถึงช่วงท้ายปีแล้ว มันคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหน เป้าหมายของเราเปลี่ยนไปไหม และมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็ให้เราลองมาวาดฝันใหม่กันอีกครั้งในหน้านี้ครับ สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับก็คือหน้า this year reflection หรือก็คือหน้าที่เราจะมาสรุปเส้นทางของตัวเองตลอดปี สองพันยี่สิบหก เพื่อที่เราจะได้มองย้อนกลับไปว่า เราได้มีช่วงเวลาดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราเรียนรู้อะไรบ้าง และสิ่งที่มีความหมายที่สุดของปีนี้ของคุณคืออะไร เพื่อเป็นการจบท้ายปีของเราอย่างสมบูรณ์ครับ และฟีเจอร์สุดท้ายครับ อันนี้ดีมากๆ กับหน้า Free Writing ที่ในปีนี้เขาก็จะมีกระดาษแบบ grid แบบ rule และแบบ Free Note หรือหน้าว่างมาให้ครับ โดยเอาไว้ใช้สำหรับการเขียนสิ่งที่เรากำลังคิดไม่ว่าจะเป็นไอเดีย ความรู้ สิ่งที่อยากบันทึกไว้ หรือใช้วาดรูปฆ่าเวลาก็เอามาลงกับตรงนี้ได้ครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าผมชอบฟีเจอร์นี้มาก เพราะมันช่วยคลายกังวล ช่วยบันทึกไอเดียดีๆเอาไว้ได้เยอะมาก เป็นฟีเจอร์ที่ขาดไปไม่ได้จริงๆสำหรับสายที่ชอบขีดเขียนอย่างผมนะครับ
และนั่นก็คือทั้งหมด สิบสาม ฟีเจอร์หลักๆของสมุด Innergy Planner เล่มนี้นะครับ เรียกได้ว่าเล่มเดียวนี่คือแบบจบทุกด้านของชีวิตจริงๆยังไงก่อนที่เราจากกันในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากด้วยบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้มาจากการไปทำเวิร์กช็อปที่ Mission to the Moon ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือว่าชีวิตคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับการปลูกต้นไผ่ คือผมก็เชื่อว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คงจะมีเป้าหมายของตัวเองมีสิ่งที่อยากจะไขว่คว้าในชีวิตถูกต้องไหมครับ แต่มันก็จะมีบางเป้าหมายครับที่แบบทำเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่เห็นผลลัพธ์สักที แต่อยากจะให้คิดแบบนี้ครับ ต้นไผ่เนี่ยมันใช้เวลา สอง ปีเต็มๆนะครับในการทำอะไรของมันไม่รู้แหละอยู่ใต้ดิน โดยที่ลำต้นของมันอ่ะไม่โตสักที แต่เมื่อผ่านไป สอง ปีแล้วเนี่ยต้นไผ่ครับมันจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน ในการโตแบบเป็น สิบถึงยี่สิบ เมตรเลย ดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ และผลลัพธ์มันไม่ออกสักที ขอให้ทำมันต่อไปครับ เพราะคุณอาจกำลังอยู่ในช่วงของการฝังรากลึก หรือว่ากำลังสร้างรากฐานเหมือนกับต้นไผ่อยู่ตอนนี้ ซึ่งมันใช้เวลา สอง ปีนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีสักวันหนึ่งที่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ผลลัพธ์มันจะออกมามากกว่าที่คุณคิดไว้ในตอนแรกอย่างแน่นอนครับ บทเรียนข้อที่สองครับก็คือชีวิตของคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับดอกไม้ที่มีเวลาในการผลิบานที่แตกต่างกัน ข้อนี้หมายความว่าไงหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเห็นใครที่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณอาจจะคิดน้อยใจแบบว่าเอ้ยทำไมฉันไม่สำเร็จแบบคนคนนี้บ้าง ให้คิดใหม่ครับว่าคนคนนี้เนี่ยเขาแค่มีช่วงเวลาในการผลิบานของดอกไม้ที่เร็วกว่าของคุณเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วสักวันหนึ่งจะต้องเป็นของคุณแน่นอน เพราะคุณคือดอกไม้ที่กำลังจะผลิบานเร็วๆนี้ แค่ว่าคนนี้เขาผลิบานเร็วกว่าคุณเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีวันผลิบานเลย แต่ให้เชื่อไว้เสมอว่ามันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของคุณอย่างแน่นอน และบทเรียนข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สามก็คือว่าทุกอย่างครับเริ่มต้นจากภายในครับ ซึ่งก็ตรงกับชื่อของสมุด planner เลยนะครับคำว่า innergy เนี่ยมันมาจากคำว่า inner บวกกับ energy หรือก็คือภายในที่ดีจะเท่ากับพลังงานหรือชีวิตที่ดีนั่นเองครับ วันนี้เนี่ยขอให้เรากลับมาดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม หันมาใส่ใจกับตัวเองให้มากยิ่งขึ้น หันมาใส่ใจกับการออกกำลังกาย หันมาใส่ใจกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ แล้วถ้าข้างในดีนะครับ มันก็เหมือนการที่เรามีพื้นฐานชีวิตที่ดี พอมีพื้นฐานชีวิตที่ดี ทุกอย่างก็จะดีตามมาแน่ครับ ดังนั้นวันนี้อย่าลืมหันมาดูแลตัวเองกันให้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสมุด Mission to the Moon Planner หรือ Energy Planner เล่มนี้นะครับ ยังไงผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ตรงใต้ description แล้วกันนะครับ ยังไงก็รีบๆหน่อยนะครับ เพราะของมีจำกัดมากๆ และสำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สวัสดีครับผม เอ้าน้ำหมดแล้วนี่หว่า น้ำ